มา
แล้ว
อ่าจะมาสิต้นเดือนหนึ่งไปเลย
เบิ้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลำงอลำงอ
อุ้งอิงว่ากันเดี๋ยวมาค่ะแม่
ต้องล้างแก้วหนามากพี่กันชัย
เอาก่อนนี่เบียร์
ได้บ่
เบียร์น้ำเหนือแก้วนามา
โอ้การใช่ครับการใช่
คนโต๊ะกระดัวฟ้า
นั่น
นี่
ผู้ใดละวัดนี่บ่
แม่นบ่แม่แน่ว่าบ่แม่
วัดบ่นี่
โมเมนต์วัดธรรมดาด้วยนี่วัดป่าพี่วัดพี่วัด
พี่วัดค่ะพี่วัด
บ่แม่นดอก
แม่
เออ
คือยายเซียนครับ
เนาะพ่อ
คือยายเซียน
โอ้ยายมาเอาหลง
คือแห้ง
คอยคอยซื้อหยังแม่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 
แล้วถึงแล้ว
ว้าว
เดี๋ยวเป็นเจ้าของแล้ว
น่าโลแห้งเอาเลยจือ
ถามความในใจเนี่ยผมว่าถามดอก
ถามโลด
ตะกี้บางหันนะเด้เจ้า
เจ้าจังไหนเจ้าจังไหนข้าว
เออ
เจ้าจังไหนเคยถามเพิ่นเบิ่ง
เอาถามความในใจ
ถามหรือบ่ถาม
เป็นหยังขึ้นยาวที่สุดเมื่อคืนเมื่อคืนเมื่อคืนเนี่ยพญาอันยศวิมลนะ
เหม็นตึงๆอยู่
แกล้งควายเจ้าว่า
พญายศวิมล
แกล้งควายแม่
อัดอัดขนาดเลย
อุ้ยบ่เบาดอกเพิ่นว่าเอ้ยไอ้บ่เบาดอก
เออ
สงสารเพิ่นว่า
เออ
ขึ้นไปกัดข่อยแบบข่อยอู้สำเร็จตั้งใจแล้วบ่ได้อันนี้
แล้วโปรจักไล่ที่นั่น
เหี่ยวอีหลีติเด้อนี่
พอพอเขาว่าสิล่ะลูกพยกับใช้มิตรพวกครับพวกนั้นมาเพิ่นก็ยังใส่ส่งเขาว่า
พ่อขี่ใส่ส่งลูกก็เหี่ยวใส่ส่งเขา
กูบริคีเด้อ
ต้นตอนเด้
ต้นต้นตอนแบบว่าชิวๆซื่อ
อันนั้นเป็นธรรมดาธรรมดาเหตุการณ์ปกตินั่นแหละ
อุ้ยแต่พิเศษสิทำได้เนาะจะไปนำไปซักขอ
เป็นธรรมดาตัวอีตีนตีสายโยมขาดเข้าไปมึงอยู่จังไหนกูถามมึงแน่ฮะ
พอละบ่ความอายแล้วบ่มีแล้ว
บ่มีเหรอ
ข่อยเหี่ยวใส่รถก็คือ
เ
มันจะใส่
เรื่องได้ส่งรู้สึกของพ่อแห้งเลยเหี่ยวใส่รถ
ปันมาเหี่ยวเสรถเหี่ยวเต็มรถ
จานบ้านจะเอารถไปล้างเนาะ
เหี่ยวอีหลีบ่แม่นบ่แม่นอ่ะอีหลี
เกลียดมากเลย
แม่
กูปอเขี่ยอีหลีแหมเหี่ยวเสรถแหม
แม่ค่ะมันขอลงฉากไม่เหี่ยวให้มันมาเหี่ยวเลยเด้อแม่
เออ
ไม่บางทีมัน
แม่อย่าไปด่ามันเด้อ
ไม่ได้หรอ
มันสายยุ่งไม่ดี
แม่แม่มีแพมเพิร์ดขาย
เรามีหอดแป้งเพื่อน
อย่าไปด่ามันลงมันเหี่ยวใส่หัน
บ่
ครูครูหนูบ่ไหวแล้วหนูบ่ไหวแล้วครูอยู่สิล่ะครูไก่อีกเพลงนึงเพลงนึงครูเพลงนึงเขาบ่ไหวแล้วบอกว่าจังซี่ล่ะ
เออ
เต้นมันแหดแล้วนะ
แหบเหี่ยวเด้
ป้าที่แหลกว่ามันโมลินไหม
เบียร์เทคนิคคือเห็ดอย่างตอนขึ้นฉากเทคนิคคือ
ใส่ผ้าทำไมไว้ค่ะ
โอ้ย
ถ้ามันยังเวิร์กขึ้นถ้ามันยังเวิร์กขึ้นพญาติมายุนมันยังเวิร์กให้มันขึ้น
สูตรแดงๆเหี่ยวใส่ส่งแล้วว่า
ซื้อแพมเพิร์สใหญ่มาฝาก
เอ
เนาะ
อเซอร์ไพรส์
ได้ได้เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ของขวัญเลยพรุ่งนี้
จะไปยังวะ
เนาะ
พรุ่งนี้มีเซอร์ไพรส์
มันเกิดบอก
ไม่เซอร์ไพรส์เฉยๆญาติลูกแบบว่านู่นนี่นั่นนะนะ
เอาเสื้อเสื้อไผ่ อ๋อ
เออ
จะไปยังหลาเลยท่องเลยแท้เลยแม่ท่องท่อง
แต่ว่าต้องต้องใส่ให้เบิ่งพร้อมได
อุ้ยท่องท่องพะนะวะ
มึงต้องสมัยท่องเลยแท้เลย
ไอ้ ท่องท่องพะนะวะ
สมัยท่องแต่แท้เลย
เดี๋ยวเอาบางอย่างเต็มสตรีมไปเลย
แม่แบบแบบอย่างหนาเลย
โอ้ยอิจฉาเนี่ยว่ะ
ท่องเลยละไอ้
ท่องเส้นอันท่องตันท่องตัน
มันขึ้นไอ้มันมันขึ้นมันขึ้นหรือขึ้น
นั่น
เนอะ
ราคา
บอ
เดือนนี้ไหม
มันเป็นใส่ใส่อยู่ มันมีใส่อยู่
พันห้าพันห้าบาท
ท่องใส่ใส่บาทหนึ่งสองบาทสามบาทจริงหรอวะ
มีใส่พวก ขอพอดีคอเลยเด้อพอเด้อ
ฮะ
มันจะเอาเงาแห้งเด้อ
เออ
เอาพอดีคอเลย
จะเซอร์ไพรส์พรุ่งนี้พรุ่งนี้พี่น้องถามเบิ่งคลิปเด้อสิเซอร์ไพรส์เอาเอาช่วงไหนมาเอาช่วงแรงๆเนาะ
เสื้อไผ่ เนาะช่วงแรกเหรอเนาะคนหลายๆไหม
บอพี่ทายผู้เดียวไหม
เวลาเขาจะได้เห็น
ว้า จะได้ผู้เดียวปะนะ
เขาจะได้เห็นเวลาได้ท้องพอ
เอ
เออเออเออ
อ เขาเขาแบ่งขายบ่ฮือ
แบ่งขายแล้วเนาะ
เขาแบ่งขายบ่
แบ่งขายคือกัน
แบง
แบบเซนเดียวเขาก็ขายมันบ่
ขายเส้นเดียวสองเส้นเขาจะขายเป็นล่ะ
เออเออ นะพรุ่งนี้เดี๋ยวพ่อซื้อให้ลูก
เห็นไหมว่า ถ้าเจ้าอยากได้แบบใส่
รอลุ้น
เวลาได้ท้องเลย
สวมแขนบอกให้จังได
เอ้ยเปียกมันติดเปียกมันเปียกมันเด่นหลานมาได้เพิ่น
ไอ้ที่ว่าฟังมาคือปอกข้อมาเนี่ยเลยนะ ก็แบ่งขายนี่ไหม
มันเป็นปอกข้อมาหรอบ่
บ่
แบ่งขาย
ถ้าเบิ่งเอามืออื่นบ่บ่เว้าหลายดอกเนาะเฮาเป็นว่า
มันคนคนเดียวจัก
รักด้วยความจริงใจน่ะแหม
มันสิบ่เสื้อไผ่บ่ไงซะ
เออ
รักในความจริงใจเห็นว่าเมียเพิ่นบอกหักลาแล้ว ไม่ได้รู้ว่าใครจะต้องรักหลานกันลูกแล้ว
อดมาได้ไหม
เอา เอาเล่เป็นหยัง
โอ้ยอย่าหัวแบบดีใจน้ำหนองเลยท่อง
เออ
ดีใจตัว
เลย
เพราะว่าแบบว่า
นั่งเอากลับบอ
มันหายากเลยเนาะ
หายากหายาก
ลุกแล้วบอกกลับซ้ำ
ผู้ได้สิซื้อให้เนาะ
เป็นรางวัลคนขยันเราซื้อให้
โอ้ มันเกือบบาทละสี่หมื่นพุ่นได้พอบาทหนึ่งเลยบ่
เห็นเห็นรางวัลเห็นคุณ เห็น ฮะ
บาทหนึ่งเลยบ่
เออจะบากกระถาเบิ่งนี่ล่ะ
ห้าสิบนี่ล่ะเนาะ
จะหาสิบสตางค์กับพ่อมันสิใหญ่โพดบาทหนึ่ง
ห้าสิบตังค์สามบาทหนึ่งมันแพงสี่หมื่นผุด
แม่น แม่นบ่แม่นอยู่สี่หมื่นเนาะพอเนาะ
ซุมื้อมันขึ้นขึ้นหลายแล้วเด้ซุมื้อ
เอา เสื้อไปใส่นี่ เดี๋ยวดูเอาไปไหนเนาะ
ฮะ เอาใหญ่บ้านแล้วติ
เนี่ย
ไปเร็ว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 หิวเข่าด่วนเลย
แม
โอ้เนี่ยเบา
่
หิวเขาแล้ว
หวานสด
เบาหวานขึ้นแล้ว เบาหวานขึ้นตาแล้ว
ก็มาสิเพราะว่าวันนี้แม่แป๋วจะมา
เบาหวาน
เอาสรุปละมือล่อรุ่นเอามือเขาเปิดวันละเขาเปิดวัน
ไปเร็วเร็วเร็ว
เปิด
อาทิตย์วันอาทิตย์
มือมือมือนี่วันอาทิตย์
มื้อนี้วันเสาร์
เออมือแม่นอยู่ติ
แต่ว่าเขาเปิดเซเว่นเปิดอยู่
อืม
โอ้
เออซื้ออยู่เซเว่น
<laughs> บ่หมายถึงที่เขาเซเว่นก่อนไปซื้อทอง
เออ <laughs> เออได้ได้ได้หัวคุณเร็วมากเลยเลย
หัวเร็วเถอะวะ
หัวเร็วมากเลย
แนวบดีนี่หัวเร็วเร็วเนาะแนวบดี เงือดไหล
บ่ดีบ่เลย
ฮะ บดีแล้วเนาะไปซื้อทองในเซเว่นเนาะ
มันมีใส่บ่วัดใส่เบิ่งดูเลย
เสือกมันมีบ่เสือกแม่มาวัดใส่มั้ง เสือกไปพ่อ
เออเออวัดใส่ไปเด้อเอาเอาเอาวัดใส่ไปเด้อนี่
พ่อ
เสือกมันเส้นนี่นะ
เสือก
ยืดยืดเข้าไปยืน
พอดีพอดีพอดี
ยืนวัดใส่ พอดีมาวัดใส่ไปเด้อ
เออ มามามา
นี่นี่เสือกนี่
โอ้ยมันวัดกับวัดไก่ต้นไม้คนเนาะ
เออยับไปอีกยับไปอีก
วัดใส่ต้นไม้สนอก
มาใส่ อ่ะอ่ะอ่ะ
เอาล่ะ โอ้ยอยู่ดีไม่แห้ง
เออเซ็นซ้ำนี่แล้วพอดี
บ่บ่มันบ่ได้ซ้ำนี่มันต้องย่างใหญ่กว่านี้จังหน่อย
แล้วเล่าเอิดมา
เออคือคือ
เออคืออะไร
โอ้ยพอประมาณนี้แหละ
เออเออ
ประมาณเสียคอพอดีเลย
เอาจะประมาณ รายการอยู่ดอกรายการอยู่ดอกพอดีล่ะ
เลยพอดีล่ะพอดีล่ะ บรรยากาศเวลาขึ้นคอนเสิร์ตก็สบายเนาะ
จัดมาจากสอง
สบายสบายเลยเวลาขึ้นคอนเสิร์ตบ่ต้องกลัวเลยเพราะมีท่องเลย
ที่ห้องป้องกัน
มีห้องป้องกัน
นี่แต่พอไม่อยากเขาสิดึง
เบ่งได้เลยเนาะ
ไม่ได้เขาสิดึงพะนะพ่อ
เชิดเชิดได้บ่ดิเชิด
เขาบ่ดึงดอกมันอยู่ข้างใน
ไม่ใช่ท่องละเชิดได้บ่ดิบ่บอกน้ำคนได้บ่ดิ
มันอยู่ข้างในเขาบ่ดึงดอกลูก
ข้างในบ่
เออ
อยู่ข้างในเสือเด้
เขาเอาใส่ข้างในเสียใหญ่
มันอยู่เสือลามันเป็นคอแบบจันๆนี่สิ
เออ
คอเสือร้องเพลง
เสียของข้อมันมาคือแต่ว่า มันได้เข่าไหมล่ะมันได้เข่าหนานึงไหม สิ้นสิ้นแล้วตามี
เออสิแล้วตาดีเลย
พบเจอในป่าละเมาะนะตามหาอยู่ห้าวัน
โอ้ย
จะว่าขึ้นอืด จะว่าขึ้น
มัน
เดี๋ยวศูนย์รวมดีเนาะ
ฉันรวมยัง
ทายดีคืออย่างคนเบิ่งดีดีตัวละ
มาติ
แม่น
ดีใจนะอ้าวมื้ออื่นเล่าหลุดเอา เล่อันคันพ่อตื่นบ่ทันฝากซื้อในเด้อ
เอาพี่น้องมากินของ
เอาสวยๆเส้นสวยๆเออบ่ขอแพง
ใครในหรอมันบ่ค่อยแพงเลย
ไอ้ไอ้มากินของกัน
เซเว่นเขาขายอยู่ อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังหาเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อ
กินยากน้ำลูกออกออกสากน้ำกันก็จะกินยากน้ำมันเนี่ยย่ามารักษาท้องมากลุ่ม
แล้วเกลืออันออกฉาก ลุกขึ้นจ้าของแม่ เปียกบึดสุดเหี่ยวแม่โอ้
ม้วนเฮ็ดให้เขาบอกเขาว่าได้เนาะขายหน้าขายตาเนาะ
อันแหละล่ะก็ว่าละสิอดแล้วมันอดบ่ได้
เออ
เบียร์บอกเพิ่นไปว่าเป็นแค่คอนเทนต์
มันมันที่แรกก็สิว่าเป็นคอนเทนต์นั่นแหละ
อาจารย์ปะอาจารย์บัดปะแล้วมือตื่นมาเหี่ยวเปียกมืดเรา
เออ
เปียกมืดขางแอวเรา
ใส่ว่าเป็นเลย
เปิด
เรื่องจริง
เรื่องนี้มันเสียงบ่ได้เลย
เสียงบ่ได้
อันนี้ตนสั่นขึ้นหนาเฮ็ดซอกหมอกอยู่ วาย
แต่เพิ่นบอกแล้วว่าเราบอกเพิ่นว่าไอ้มันเป็นพ่อบ่อย่าหามเด้อไอ้แม่บ่บอกดอยอีสานเพิ่นว่า
อืม
ที่ได้บอกก็คิดว่าเพิ่นบ่บอกแล้วเนาะ
อืม
บอกขึ้นมาโอ้ตายแล้วบ่ซั่นน่ารักไป
แล้วระหว่างไหนเบียร์ เบียร์ระหว่างไหนตอนเห็น
ยังก่อนนะเจ้าฮูบ่มันคือมีคนหยังมื้อเช้า
อืม
เป็นหยังมีคนไปเหี่ยว ใส่ส่งหนังหันเจ้า
อืม
ว่ามันบ่ได้
เบียร์
ลาก็
ยาเสส่งนะ
บ่เอกละไอ้ทำ
ยาเสส่งแล้วกระโดดลงน้ำกบเขาบ้านตายเบิดหรอกเขาว่ามาขึ้นนี่
ลาเราจะบอก
แล้วเราบอกไปเร็ว
เอาเบาโน่หัวมอนครับพี่น้องบื้อล่อหล่นของขวัญน้องเบียร์นะครับ
รอลุ้นของขวัญ
สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้านะครับ
น้องเบียร์จากพ่อกานต์ชัยเด้อพี่น้อง คลิป
ไปไปโหลด โหลดอีกกัน